เริ่มต้นคลิปแรกก็ดีเลยละค่ะทุกคน ปังมาก ไปเที่ยววันนี้ makeup by พี่หลุยนะคะทุกคน สวยฉ่ำ
มาค่ะ เราจะพาไปไหนในวันนี้ ไปไหน รู้ไหมเนี่ยว่าจะพาไปไหน คัลเลอร์ลม โอเค สีลม
ตอนนี้อยู่สีลมซอยสี่ค่ะ มาต่อชูการ์ผับค่ะ เอ้า คลับไม่ใช่ผับ โอเค ตอนนี้อยู่ร้านจิ้มจุ่มละ หนียายนวยมาได้ละ เมื่อกี้ภาพตัดไปเลยเพราะไม่ได้ถ่ายอะไรคือโดนกรอกปากแบบ โชคดีที่ยังมีสตินะคะ ตอนนี้มากินจิ้มจุ่มนะจ๊ะ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะ ไม่ได้เข้าแล้ว สวยมากยายยิบสวยมาก
สวยมาก โดนโปะแล้วค่ะ ชีรู้แล้วว่าเราถ่ายชี เออ แล้วถ้าได้เหวี่ยงผมไปโดนของข้างๆโดนตบฉันไม่ช่วยนะจ๊ะ
ป่าไม่ไม่แรงป่าไม่แดงไม่มีแรงเดิน
เอาละครับทุกท่านครับ และในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มนับถอยหลังนะครับ เข้าสู่การเปิดงาน Grand Sport Day เราจะมานับถอยหลังจาก ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
อะไรยังไง ไหนจ้าไหน เอา เอา ไหนลูกหล่อนลูกแม่
ว้าว อีกหนึ่งนัด อีกหนึ่งนัด
แกงแล้ว ป๊าป๊าช่วยก่อน โอเค อ้า
Welcome to Grand Sport
ปลาฉลาม
โอเค
ขึ้น
เดี๋ยว
เอาพรุ่งนี้ไม่จบ
งานกีฬาสีนะคะ
ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
จัดเต็มมาก
อยาววา
บอกตามมาเผื่อทุกคนมาก
หาอยู่
ที่ร้องไปนะไม่ได้นับแน่นอน
เต็มมาก
อ่านับใหม่นับใหม่
สวยไหมวันนี้
สวยมากแบบพี่ชาสวยอ๋อ
จะฉันน่ะสวยกว่า
อ๋อสวย
เอาทุกคนครับ
แรงมาก
แต่ง
หยุดพอปิดคลิป
รบกวนถอยห่างจากเก้าอี้สองเก้า
เอาไว้ แต่งขนาดนี้ไม่มอง ไม่มีใครมองให้มันรู้ไป
ให้มันรู้ไปเออ จบ เราไปทำการเปลี่ยนชุดก่อนนะ เพราะว่า มันเจ็บมาก
ยังยังยังเพลงก็ยังไม่จบเลย แต่ละคน ด้านนี้เกือบฆ่ากันเองครับ ใช่แล้วฮะ บิวตี้
ได้เลยมี
บิวตี้ลูก ความหวังของหมู่บ้าน
อย่าเหยียบนะ
เอาละครับท่านจะพร้อมแล้ว Music
ม่วนมาก โอเค <laughs> และ ตรงนี้เขามีอะไรกันจ๊ะ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ แรงมาก
ขอบคุณน้องๆปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะสำหรับ lead leader ด้านหน้า ขอเสียงดังๆหน่อยนะ สีแดงสู้ไม่สู้ สองปีซ้อนนั่นเป็นของเราขอเสียงดังๆหน่อยนะ หนูลูกตักไม่ได้นะลูก สองชั่วโมงนะ สองชั่วโมงสี่โมงเย็นจ้า
อ่ะฐานแรกไปแล้วครับ นักกีฬาฐานที่สอง
ฐานที่สองครับเป็นกางเกงครับ ให้ใส่โดยไม่ใช้มือ
ทำยังไงก็ได้ ให้ใส่กางเกง โอเค make up พร้อมไหม make up พร้อมไหม
ครับถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มเอากางเกงเข้าที่อ่ะ ตกสัก เร็ว อีกร้อยอยากแต่งด้วยเหรอ ให้เบอร์เล็กนะ ต้องให้เหมือนต้องให้เหมือน โอเคไป ไปไปเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเสียเงินนำแล้วเสียเงินนำแล้วพร้อมไหมเอาไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว เดี๋ยวนี้ตรงนี้ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น เร็วเร็วเร็ว ครับ เร็วเร็ว เร็วมาเรื่อยๆโอ้โห เร็วจะหมดแล้ว เอาไปสู้สู้ เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
สภาพตอนนี้ยังเลิม
รายงานสดนะคะ
สวยเลิมๆ
ตอนนี้หน้าแบบนี้แต่โดนเหยียบหน้าไปแล้ว
สู้เขาให้ดูสู้เขา
หนุ่ยลงเล่นนะเหมือนครูฝึกสอนเด็ก เบนลองเบนลอยเบนลาลาลาลอง
โอเค เป็นบอลของสีแดงครับ อาสีแดงเตะครับ เตะมาแล้วตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เด้งนิดเดียว เอาตำรวจเล่นครับตอนที่มาแดงตัดได้เป็นของน้ำเงินคิดกิน เปิดมาครับเงินไปเอามาครับเชียร์ติดแดงออกครับตรงนี้เป็นของน้ำเงิน ตรงนี้ไปได้ครับน้ำเงินไหนเรื่องตัดไปครับ เตะได้ออกเตะได้ออกโอเคครับเตะครับโอเค เอาครับ ระวังหน้าด้วยนะครับระวังหน้าเพื่อนด้วย แล้วก็เอาลงมา แดงมาแดงน้ำเงิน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 เอาเอาไป ตัดมาแล้ว เอาสีแดงคิกอีกเข้าไป
ตั้งแต่เกิดมาวันนี้สวยที่สุดในชีวิตจริงๆสาบานเลย
ครับตอนนี้แดงได้คิกอีก
ตอนนี้คนข้างล่างโชว์ดีซีคืองงว่า อีนี่มาจากไหน ฮะ อยู่ในแม็กค่ะตอนนี้ หน้าเหมือนโลโก้เขามากเลย
แม็กร้อน จัง
ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วค่ะ เสร็จจากกีฬาสีนะคะ ไปต่อกันงานบวชค่ะ บินมาเพื่อเล่นกีฬาสีเลยนะเนี่ย ฝากติดตามฝากรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ